เราจะมาล้างผักสลัดนะคะ อันนี้เป็นสลัดของ น้องฝ้าย น้องฝ้ายเอามาให้นะคะ ก็จะล้างไว้ จักสิกินกับหยังพี่น้องเอ้ย แช่น้ำเกลือไว้นานแล้วแหละ นอกจากพวกเมี่ยง หรือว่า อันนี้คือไอ้แช่ไว้นานแล้วนะทุกคน เมี่ยงหรือว่าพวก ห่อมงห่อหมูแบบนี้ไหมทุกคนเนาะ นอกจากนั้นก็ กับส้มตอกส้มตำอย่างเงี้ยได้อยู่ แต่วันนี้ยังไม่อยากกินอะไรแบบนั้น ก็จะล้างไว้เข้าตู้เย็นให้สะเด็ดน้ำ ถ้าบ่สะเด็ดน้ำเราก็จะแบบ ไม่สวยใช่ไหม เราก็เลือกเอานะคะ เลือกเอา เดี๋ยวไปซื้อปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวไปซื้อปลากระป๋องให้หมาตัวมันท้องนะ วันนี้บ่มีอาหาร มีอยู่แต่เป็นแบบ ไปเปิดไมค์ได้ยัง ไม่ก้อยหอยมันเผ็ด มันคงสิบ่กินดอกพี่น้องมันเผ็ดนะ ก็เลยจะไปซื้อปลากระป๋องแล้วก็จะไปดูทุเรียน อยากกินทุเรียน บ่ได้กินทุเรียนนานแล้ว ซื้อแบบ ให้เซาอยากกินหั้นนะ อยู่บ้านเฮานี่ ค่อยเข้าไปเมือง บ่ได้เข้า มื้ออื่นพู้นแหละ ถ้าน้องโบเรามาแลงนี่ก็อาจสิเข้าเมืองมื้ออื่น เพราะว่าจะไปดูกล่อง เอาไว้แพ็คของแพ็คครีมหั้นนะ ถ้าบ่ล้างมันก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง มันก็สิบ่ได้เก็บเอามากิน ถ้าล้างแล้วไคแน่ ผู้ใดอยากเอามากินก็เอาไปกินก็เอาไปกินนะคะ ส่วนมากแม่อายก็สิเห็นว่าอายมักกิน ผัก ลาวก็สิมาให้อายพี่น้อง แต่ว่ายังว่าแหละ มันก็ คนเฮากิน ผักซุมื้อก็ จักแนวใดเนาะ อันนี้ อันใหญ่ๆนี่คุณแม่เอามาให้ มืดเนาะ ฝั่งนี้เนาะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปสระผม อายจะเป็นคน <laughs> ไม่ชอบผมส่ำนี้นะ แต่ว่าบ่มักสระผมเอง ไปสระร้านมันก็แค่ 120 เนาะ ราคาบ้านนอกเขาอะนะ ก็ไม่ได้แพงมาก ก็ไปสระผมแล้วก็ ไปเบิ่งทุเรียนมากิน อยากกินทุเรียนนะแม่ น้ำหนักขึ้นขนาด อาย 64 แล้ว 64 นี่ก็คือสุดนะคะ สุดในทุกครั้งก็คือ 64 ไม่เคยเยอะไปกว่านี้ เพราะว่า 64 เทื่อใดอายก็สิกลับไปต่างประเทศ กลับไปต่างประเทศมันคุมได้นะคะทุกคน อยู่นี่จั่งใดก็คุมบ่ได้ เห็นหมู่กินเฮาก็อยากกินตามหมู่แบบนี้นะ แต่อยู่ต่างประเทศน่ะมันคุมได้โตผู้เดียว กินแล้วก็อิ่ม บ่ได้แม่นอีหยังมากมายแบบนี้นะ แต่อยู่นี่นะ กินอิ่มปานใดแล้วก็ยังอยากไปกินนำหมู่นำพวกอยู่คือเก่าแบบนี้นะแหม มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ อยากกินนำเขา เห็นเขากินก็อยาก สิเป็นแบบนั้นนะแม่ อายนะ อายก็บ่รู้ว่าผู้อื่นนะ มันก็เลยเป็นการที่แบบว่ามันอิ่มบ่เป็น คือแบบนี้ เอ้า ถ้าจะบอกว่ามาเด้อมากินหมูกระทะ ก็ไป <laughs> แบบนี้แหม ทั้งๆที่อิ่มแล้วนะ บ่มีตรงไหวแล้วท้องนี่ แต่ก็สามารถกินได้อยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไปให้ไก่แบ่งกันสัตว์โลก แต่ก่อนนะบ่เคยมักหมาเด้พี่น้องเอ้ย อายนะ เดี๋ยวนี้นะมักหมาละ สงสารมัน ยิ่งมันท้องแบบแก่ๆนะ ยิ่งอยากให้อาหารมันทุกคนเอ้ย เนี่ย ยิ่งให้มันได้กินเนาะ เอาไปให้มันมีนมเลี้ยงลูกมันแบบนี้ สิประมาณนั้น แต่ก่อนนั้นบ่ได้คิดหยังดอกพี่น้องเอ้ย หมาเนาะ แต่คุมื้อนี้เริ่มสิแพงมันละ ก็เป็นการแบบเฮ็ดบุญหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดบุญไป นี่มันบ่มีหยังให้กินแล้วนี่นะ นี่ ปลากระป๋องก็บ่มีละ อาหารก็เป็นอาหารแกงหอย มันเผ็ด มันกินบ่ได้ดอก ล้างถ้วยก่อน มื้อนี้ยังบ่ได้ออกไปไสเลยนะ ถ้าบ่ออกก็คือขี้คร้านอะอ้ายนะ ถ้าออกคือบ่อยากเข้า นิสัยเคยบอกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกไปซื้อของเนาะ ว่าสิไปกวาดใบไม้รีสอร์ทก็ยังบ่ได้ไป เพราะว่าเมื่อวานอ้ายเขยเราตัดหั้นนะ ตัดกกมงกกไม้มันคาสายไฟอะนะทุกคน ก็เลยให้เราตัดให้นะคะ ก็เลยยังบ่ได้ไปกวาดแลงๆ แล้วพอมื้อมันติดกับวันเสาร์อาทิตย์ อ้ายก็บ่อยากไปรบกวนคนเช่าอะนะพี่น้อง กิจวัตรของอายก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปหากินก็ไปอยู่ แต่ก็ยังบ่ได้ตัดคลิปหั้นนะ มาตัดคลิปอันที่แบบว่า เฮ้ย หยังเหรอ อัดแล้วตัด อัดแล้วตัด มันก็เลยบ่ฮอดจักเทื่อ เห็นบ่ นี่ก็ต้องไปตากผ้า ถาดนางลืม อันใส่นี่ไว้ เดี๋ยวไปหาถาดให้นาง ข้าวเมื่อวาน เดี๋ยวไปซื้อปลากระป๋อง ไปซื้ออาหารตลาดก่อน อยู่ต่างประเทศใส่น้ำหอมแบบว่า <laughs> 4-5 พัน มาอยู่นี่เนาะ ตามอันนี้พี่น้องเอ้ย อย่ามัน คันหูดังเด้ ตามอันนี้มัน ตามยถากรรม มาดูว่าไอสั่งอะไรมาบ้างนะคะ กล่องแรก คันหน้า โอ้ย เดี๋ยวสิไปตลาด เอารถใหญ่ไป เพราะว่าจะไปซื้อโต๊ะญี่ปุ่นให้กับห้องสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็จะไปซื้อน้ำ เอามากิน น้ำเหลือแพ็คนึง อันนี้คือ มันเก็บไว้ขายนะคะทุกคน ความเรียบร้อยของอันนี้ได้จากไผบ่ ได้จากพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวพาเฮ็ดก็เป็นนำลาวพี่น้อง อันนี้จ้า ผู้ใดเคยกินแน่ มาบอกหน่อยนะว่ามันดีไหม อันนี้ไปทิ้ง ขี้หลงขี้ลืมนะคะ ช่วงนี้สมองเบลอ สมองไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ โอ้ย ขนาด ก็เลยซื้ออันนี้มาลองกินเบิ่งว่ามันดี เนี่ย แบรนด์ของมิสเตอร์ ด็อกเตอร์พงษ์ ด็อกเตอร์พงษ์นะคะ กินได้2 เดือนครึ่ง 75 เม็ด น้ำมันปลาไม่ใช่น้ำมันตับปลานะคะเนี่ย ไม่มีความคาวเลยนะ น้ำมันตับปลานี้เรากินตอนไหนดีทุกคน ตอนก่อนท้องว่างหรือหลังหรือยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูใน Google ก่อน นี่ นะคะ แล้วก็มาดู ชิ้นที่2อันนี้ก็200 กว่าบาทเหมือนกัน อันนี้เป็นอันแว็กขนขานะคะ ของวีด ไม่อยากจะเข้า ร้านพี่น้องที่ข้างเข้าร้านบ้านอายมาบ่มีดอกตรงแว็กขนขา 2-3 เทื่อ 2-3 เดือนจังแว็กเทื่อหนึ่งพี่น้องบ่ได้แว็กดุดอก แล้วก็น้ำหอมที่ติดทนนานนะคะทุกคนไอแนะนำเลยนะคะในราคาแค่590 บาทนะคะอาจจะได้ถูกกว่านั้น530 40ของมาดามฟินนะคะกินฟินนาเล่หอมหอมหอมแบบอ่อนๆถ้าผู้ใดมักโพเอมหรืออย่างแบบนี้มันจะหอมแบบนั้นนะคะของแท้มันจะมีสี ทองอยู่ข้างหลังนะคะถ้าสมมติมีแค่นี้นะมันจะเป็นของปลอมเด้อถ้าราคา200-300นะปลอมนะคะ อันนี้ก็ซื้อในราคา590 บาท ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะไป ตลาดละ เดี๋ยวมาสิค่ำ ประมาณนี้3อย่างนี้1,000 กว่าบาท โอเคเนาะจ้ะมื้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะถ้าสมมติว่ากลับมาบ่ค่ำบ่มืดก็อาจสิพาพี่น้องไปกวาดใบไม้แต่ว่าถ้าค่ำมืดก็อาจจะเป็นวันต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
นี่ลูกเดียวกัน
เราเดียวกันใช่ไหม
บอกมาแค่นี้ก็ทักนะ
ถึงหรือยัง
น่าจะเกินแล้วล่ะ640 โล2 ขีด
600
เราได้ซื้อของของดี
อันนี้25ได้อยู่ไหมนี่
ได้นะ
โอเคเอาตัวนี้
แล้ว
แยกถุงเด้อ
ตัวนี้25
แยกถุงแยกถุง
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
640
640เอา640 640บวก250
690เราไม่ต้องใส่อันนี้เลยแล้ว